สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 6 ตุลาคม 2565 นะครับ มีรายงานข่าวจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ได้ออกมารายงานข่าวนะครับว่าธนาคารกลางของอินโดนีเซียนั้นได้มีการเผยแพร่แถลงการว่าด้วยระบบการชำระเงินระหว่างประเทศด้วยนวัตกรรม QR Code ซึ่งปัจจุบันนั้นมีการเชื่อมต่อบ้างแล้ว โดยการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันนี้ก็คือระหว่างอินโดนีเซียกับประเทศไทย ซึ่งมีการดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม 2565 และทางด้านธนาคารกลางของอินโดนีเซียนั้นบอกว่า ประเทศนั้นกำลังขยายเพื่อที่จะเชื่อมต่อระบบดังกล่าวกับทางด้านประเทศสิงคโปร์รวมถึงประเทศมาเลเซีย และหลังจากนั้นเนี่ยครับในปี 2566 ทางด้านธนาคารกลางของอินโดนีเซียนั้นจะมีการเชื่อมต่อกับทางด้านประเทศฟิลิปปินส์ ทางด้านเปรีจาจิโยผู้ว่าการธนาคารกลางของอินโดนีเซียนั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าแผนการดังกล่าว ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งในการเชื่อมต่อระหว่างระบบการชำระเงิน ระหว่างกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเนี่ยครับนี่เป็นการบูรณาการทางการเงิน และเศรษฐกิจภายในภูมิภาคต่อไป เรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมเคยนำเสนอเป็นข่าวเอาไว้ในช่อง THA internews กรณีที่บอกว่ากลุ่มประเทศในอาเซียนนั้นเนี่ยอย่างน้อย 5 ประเทศ ได้มีการพูดคุยกันในการที่จะเชื่อมระบบด้วย QR Code จริงๆนั้น QR Code ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ QR Code นั้นเป็นเทคโนโลยีที่หลายประเทศนั้นใช้อยู่แล้วนะครับในการที่จะชำระเงินให้กับการซื้อสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับหรือว่าเวลาคุณผู้ชมนั้นไปซื้อสินค้าตามห้างร้าน หรือแม้แต่ร้านค้าริมถนนนั้น ก็สามารถที่จะชำระผ่าน QR Code ได้ แต่ว่าการเชื่อมต่อ QR Code ระหว่างประเทศนั้นเนี่ยครับสิ่งนี้คือนี่ มันเป็นมิติใหม่ มิติใหม่อย่างไร นั่นก็คือหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อินโดนีเซียในเวลานี้ ร้านไหนที่รับ QR Code นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทันที โดยการสแกนจ่ายนั้นคือจ่ายเป็นเงินบาทไทยได้ทันทีให้กับแม่ค้าพ่อค้าที่ประเทศอินโดนีเซีย นั่นก็คือหมายความว่าต่อไปนี้ชาติในอาเซียนที่จะมีการเชื่อมการจ่ายเงินด้วยระบบ QR Code นั้น ก็จะเป็นการจ่ายเนี่ยด้วยสกุลเงินของท้องถิ่นตัวเองนะครับแต่แน่นอนว่าต่อไปนั้นเวลาท่านไปเที่ยวที่ประเทศใดก็ตามเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ที่บอกว่ามีอินโดนีเซีย มีไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์นั้นสามารถที่จะชำระด้วยสกุลเงินท้องถิ่นได้ทันที ลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปแลกเงินตรา เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วนำไปแลกเป็นเงินท้องถิ่นของชาตินั้นๆอีกต่อไป ต่อไปนี้การเดินทางในอาเซียนก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การชำระเงินการซื้อการขายระหว่างกันนั้น ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยการเชื่อมจ่ายด้วย QR Code นั่นเองครับ